สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สนธิชี้พันธมิตรทำสำเร็จ ทักษิณถูกบันทึกเป็นนักโทษชายแต่ยังเจ็บใจผู้ชุมนุมเจ็บตายคนสั่งฆ่ายังลอยนวล สนธิชี้เป้าหมายของพันธมิตรบรรลุแล้วหลังทักษิณกลับมารับโทษกลายเป็นอดีตนายกคนแรกของไทยที่มีคำว่านักโทษชายนำหน้า พร้อมระบุความผิดถูกบันทึกลงราชกิจจานุเบกษาจารึกเป็นประวัติศาสตร์ชั่วนิรันดร์ แต่เจ็บใจไม่มีผู้ได้รับโทษที่สั่งการทำร้ายพี่น้องพันธมิตรจนเสียชีวิตและบาดเจ็บช่วงชุมนุมปี ห้าหนึ่ง ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้กล่าวถึงการได้รับพระราชทานอภัยโทษของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรโดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้จัดชุมนุมเพื่อต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนิรโทษกรรมให้นายทักษิณชินวัตรและเรียกร้องให้นายทักษิณและพวกยอมรับและเคารพในกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลซึ่งกระทำภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ ยังเพื่อต่อต้านรัฐบาลพรรคพลังประชาชนที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนั้น ที่ได้ทุจริตการเลือกตั้งอันเป็นเรื่องที่มีความร้ายแรงเพราะเป็นการได้อำนาจมาโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการยุบพรรคในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมเวลาการชุมนุมต่อเนื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน ในระหว่างการชุมนุมเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้ใช้ระเบิดแก๊สน้ำตายิงตรงใส่ผู้ชุมนุมโดยมีผู้ชุมนุมได้เสียชีวิตทันทีคือนางสาวอังคณาระดับปัญญาวุฒิหรือน้องโบ และมีผู้ชุมนุมถูกระเบิดจนเสียชีวิตในการชุมนุมอีกคน คือพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีหรือสารวัตรจับ อีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิตหลังเหตุการณ์จากการถูกระเบิดแก๊สน้ำตายิงใส่ที่ศีรษะในวันนั้นคือนางรุ่งทิวาธาตุนิยม ไม่นับผู้ที่พิการแขนขาขาดและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือข้าราชการได้รับโทษทางอาญาจากการกระทำต่อผู้ชุมนุมดังกล่าว อีกทั้งเมื่อศาลยกฟ้องอัยการก็ยังไม่อุทธรณ์คดีความเพื่อความเป็นธรรมของผู้ชุมนุมด้วย นอกจากนั้นยังมีผู้ชุมนุมเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกด้วยเนื่องจากถูกทำร้ายด้วยการถูกขว้างระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตลอดการชุมนุมในใจกลางพระนคร เช่น นายเจนกิจกัดสาคร นายยุทธพงษ์เสมอภาพ นางสาวกมลวรรณหมื่นหนู นายรณชัยชัยศรีเป็นต้น และยังมีผู้บาดเจ็บอีก หกร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งจวบจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาลงโทษเพื่อความเป็นธรรมให้กับผู้ชุมนุมได้เช่นกัน ต้นทุนการอารยะขัดขืนด้วยการชุมนุมที่แลกมาเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมได้เดินหน้าต่อไปนั้น ได้ทำให้แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหลายคนต้องโทษจำคุกไปแล้วบางส่วน หลายคนต้องชดใช้ค่าเสียหายจนใกล้จะล้มละลาย อีกทั้งยังมีผู้ชุมนุมต้องโทษจำคุกอีกจำนวนมาก แต่ผู้ชุมนุมก็ไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากคดีที่รัฐบาลที่ทำร้ายผู้ชุมนุมจนเสียชีวิตตลอดมา ถึงกระนั้นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ไม่เคยเรียกร้องการนิรโทษกรรมให้ตัวเอง อีกทั้งยังได้คัดค้านการนิรโทษกรรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกด้วย ทั้งทั้งที่กระบวนการนิรโทษกรรมเหล่านั้นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและผู้ชุมนุมจะได้ประโยชน์ส่วนตนในคดีการชุมนุมอย่างแน่นอน แต่การที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต้องเสียสละตัวเองในการชุมนุมอย่างยาวนานและมีคดีความมากมายเพื่อคัดค้านการนิรโทษกรรมนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นเหตุอ้างในการนิรโทษกรรมให้กับนายทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียว เพราะก่อนหน้านี้นายทักษิณชินวัตรนอกจากจะไม่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมแล้วยังโจมตีกระบวนการยุติธรรมและศาลที่กระทำภายใต้พระปรมาภิไธยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้เกิดการแบ่งแยกประชาชนทำลายหลักนิติรัฐและนิติธรรมของประเทศต้องเสียหายไปอีกด้วย แม้แต่วันนี้กระบวนการดำเนินการคดีกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการชุมนุมที่สนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิยังคงเดินหน้าไต่สวนและกำลังสู่การตัดสินโดยคำพิพากษาของศาลในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และพวกเราเป็นประชาชนไม่เคยได้รับอำนาจหรือผลประโยชน์ส่วนตัวในการชุมนุม จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากได้หลบหนีคำตัดสินของศาลเป็นเวลา สิบห้า ปี นายทักษิณชินวัตรได้กลับมาประเทศไทยและเข้ารับโทษตามคำพิพากษาของศาลภายใต้พระปรมาภิไธยรวมทั้งสิ้น แปด ปี แม้ว่าอาจจะมีข้อสงสัยของสังคมว่าต้องโทษจำคุกของนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์อย่างถูกต้องหรือไม่ แต่อย่างน้อยก็แสดงว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรได้ยอมรับกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยแล้วและยอมรับโทษตามคำพิพากษาของศาลภายใต้พระปรมาภิไธยแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาว่า วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยลดโทษจำคุกจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปี โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ โดยมีครอบครัวและผู้ชุมนุมผู้เสียสละจำนวนมาก เกิดความสงสัยและไม่แน่ใจว่าการเคลื่อนไหวต่อสู้และเสียสละที่ผ่านมาของประชาชนที่เคยชุมนุมร่วมกับแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและการต่อสู้เพื่อหลักนิติรัฐและนิติธรรมของประชาชนสูญเปล่าไปหรือไม่ เพราะถ้าจะมีใครที่เกิดข้อสงสัยดังกล่าวก็ต้องเป็นคนที่เคยเสียสละในการต่อสู้กับระบอบทักษิณที่ผ่านมา นั่นก็คือแกนนำและผู้เข้าร่วมการชุมนุมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจริงหรือไม่ หลายคนที่รู้สึกสงสัยหรือบางรายผิดหวังเช่นนั้นก็เพราะยังไม่ได้พิจารณาเหตุการณ์และถ้อยคำระหว่างบรรทัดในราชกิจจานุเบกษาในการลดโทษครั้งนี้ ประการแรกภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแม้ว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จะบัญญัติเอาไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นพระราชอำนาจในทางพระมหากรุณาธิคุณก็จริง แต่การลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลถือเป็นกระบวนการตรากฎหมายสืบเนื่องจากหลัก ประมุขของรัฐไม่ต้องรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์จะทรงใช้พระราชอำนาจได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขึ้นไปเท่านั้นจึงทำให้พระราชอำนาจของพระองค์ทรงอยู่เหนือการเมือง ดังนั้นพระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษด้วยพระองค์เองต้องมีความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ทูลเกล้าเสนอ และมีผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเป็นนายกรัฐมนตรีจึงจะมีผลตามกฎหมาย ความรับผิดหรือรับชอบจึงย่อมเป็นเรื่องของผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประการที่สองการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเฉพาะรายต้องเป็นกรณีได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษเท่านั้นหากไม่มีการพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษย่อมไม่สามารถทราบเนื้อหาคำขอการพระราชทานอภัยโทษได้ดังนั้นเมื่อมีการลงประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาย่อมจะทำให้ถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์เผยแพร่เอาไว้ไปตลอดกาล เนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สอ องพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ประกาศลงเผยแพร่ด้วยคำนำหน้าชื่อว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร พร้อมด้วยการสรุปความผิดคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามคดีได้แก่ความผิดต่อหน้าที่ราชการสองคดีและความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ข้าราชการการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมหนึ่งคดี ทำให้ได้ทราบเนื้อความที่ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมซึ่งระบุความตอนท้ายของย่อหน้าแรกว่า เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ข้อความดังกล่าวนั้นมีความสำคัญแบ่งแยกคือเหตุที่เดินทางมาขอรับโทษตามคำพิพากษาครั้งนี้เพราะนายทักษิณ หนึ่ง เคารพในกระบวนการยุติธรรม สอง ยอมรับผิดในการกระทำและ สาม มีความสำนึกในความผิดโดยศาลฎีกาได้พิพากษาโทษจำคุกรวมกันถึงแปดปี ข้อความทั้งสามประการข้างต้นที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นเป็นบันทึกข้อยืนยันทางประวัติศาสตร์ถึงที่สุดว่า เป้าหมายการต่อสู้และเสียสละของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อสิบห้าปีก่อนเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างชัดเจนแล้วไม่มีใครกลั่นแกล้งหรืออยุติธรรมต่อนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรทั้งสิ้น และเป็นผลทำให้ความขัดแย้งและแตกแยกของประชาชนและสีเสื้อในเรื่องความอยุติธรรมที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอ้างมาโดยตลอดย่อมต้องสิ้นสุดด้วยคำสารภาพของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเองในการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ และข้อสำคัญที่สุดประวัติศาสตร์ในประเทศไทยจะได้บันทึกเอาไว้ทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่มีสถานภาพเป็นนักโทษเด็ดขาดชายซึ่งมีความหมายว่าไม่ว่าคุณจะมีอำนาจเพียงไหนหากกระทำความผิดย่อมต้องถูกลงโทษได้ เนื้อหาของการอธิบายคำขอการขอพระราชทานอภัยโทษที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเป็นราชกิจจานุเบกษาเพราะผู้เร่งรีบเสนอและรับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและเราอาจจะไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้โดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ เพราะอาจจะไม่มีข้อความที่จะทำให้เกิดมลทินต่อนายทักษิณชินวัตรได้ ประการที่สามนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ยื่นทูลเกล้าถึงเหตุผลในการขอพระราชทานอภัยโทษแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกได้ทูลเกล้าอธิบายเรื่องคุณงามความดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปรากฏในการลงประกาศราชกิจจานุเบกษาความว่า เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนที่สองได้ทูลเกล้าอธิบายถึงความจำเป็นที่ขอพระราชทานอภัยโทษปรากฏในราชกิจจานุเบกษาความว่า ขณะนี้มีอายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สำหรับความดีที่ยื่นทูลเกล้ามานั้นมีความจริงผ่านผลการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาว่า พรรคในเครือข่ายของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้รับความไว้วางใจในการเลือกตั้งเข้ามาจำนวนมากหลายครั้งจนถึงปัจจุบัน ความนิยมดังกล่าวทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีประชาชนจำนวนมากมีความเห็นว่าได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนอยู่ ซึ่งตรงกันข้ามกับการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมสายทหารเดิมทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จในการครองใจประชาชนจึงทำให้ไม่สามารถเป็นหลักในการบริหารบ้านเมืองได้อีกต่อไป ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้การเลือกตั้งยับเยินก็เพราะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงบริหารงานแบบรัฐราชการไม่ปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจสังคมรอบด้านจึงไม่สามารถครองใจประชาชนได้ อีกทั้งยิ่งอยู่นานยิ่งทำให้สถาบันอ่อนแอลงก็เลยมีแต่พรรคเพื่อไทยที่กลายเป็นพรรคหลักที่เหลืออยู่ในการต่อกรกับพรรคก้าวไกลได้ ส่วนการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมีอายุมากเกินเจ็ดสิบปีนั้นเป็นข้อเท็จจริง ในขณะที่การเจ็บป่วยมีแต่แพทย์และการตรวจสอบจากแพทย์เท่านั้นที่จะสามารถทราบได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่และยังไม่มีใครเข้าถึงกระบวนการตรวจสอบนี้ได้ ประการที่สี่การประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาครั้งนี้ชัดเจนว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัวแต่ได้รับพระราชทานอภัยให้ลดโทษโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีด้วยข้อความตอนท้ายในราชกิจจานุเบกษาว่า ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา การยอมรับสารภาพสำนึกผิดได้ทำให้เป็นการสลายความเข้าใจผิดและความแตกแยกของมวลชนที่สนับสนุนนักโทษชายทักษิณมาโดยตลอดแต่การพระราชทานอภัยโทษลดโทษนั้นย่อมทำให้ประชาชนที่สนับสนุนนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ได้เห็นความสำคัญของพระราชอำนาจในทางพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงมีความสำคัญในการให้อภัยลดโทษเพื่อยุติความขัดแย้งและแตกแยกของคนในชาติได้แม้จะเป็นความขัดแย้งที่มีมาต่อเนื่องถึงสิบเจ็ดปีก็ตาม และคำขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณน่าจะหวังสูงกว่านั้นคือการขอพระราชทานอภัยโทษหวังเพื่อการปล่อยตัว ประการที่ห้า การที่มีการพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษนั้นได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาถึงวัตถุประสงค์ว่า เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป ซึ่งก็เป็นที่ทราบดีว่าในปัจจุบันมีขบวนการคุกคามบั่นทอนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยด้วยการสนับสนุนทางการเงินและยุยงปลุกปั่นจากต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชาติมหาอำนาจที่ต้องการกดดันเพื่อทำให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงในการเลือกข้างอันจะนำไปสู่การทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสมรภูมิสงครามด้วยแล้ว การสามัคคีรวมชาติบ้านเมืองและการอภัยเพื่อร่วมกันรับมือกับปัญหาชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าย่อมมีความสำคัญอย่างยิ่งดังตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้วในอดีตในการก่อตั้งขบวนการเสรีไทยที่สามัคคีรวมกันและให้อภัยในเรื่องอดีตโดยไม่แบ่งพวกคณะราษฎรหรือฝ่ายเจ้าเพื่อกอบกู้เอกราชไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สองตามไปกับประเทศญี่ปุ่น และถ้าฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเคยเป็นผู้เสียสละแม้กระทั่งอิสรภาพอวัยวะและชีวิต เพื่อรักษาหลักนิติรัฐนิติธรรมตลอดจนพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่เคยหวังผลตอบแทนด้วยแล้วย่อมต้องเคารพต่อพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่ได้มีพระราชวินิจฉัยในการอภัยลดโทษครั้งนี้ เพราะสรุปสุดท้ายคือสิ่งที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่มองภาพรวมว่าเราได้อะไรคือเราได้ราชกิจจานุเบกษาว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกลับมารับโทษเพราะ หนึ่ง เคารพในกระบวนการยุติธรรม สอง ยอมรับผิดในการกระทำและ สาม มีความสำนึกในความผิด ซึ่งทำให้ยืนยันในความถูกต้องของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ในขณะที่คนฝ่ายเสื้อแดงที่มีความรักและศรัทธาต่อคุณงามความดีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรต้องหันมายอมรับและเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากการต่อสู้ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ถูกยืนยันว่าถูกต้องแล้วและได้มวลชนเสื้อแดงที่ได้หันมาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เพิ่มมากขึ้นถือว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า นายสนธิกล่าวว่าญาติพี่น้องของผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตย่อมเจ็บช้ำน้ำใจแต่ขอให้รักษาใจไว้ให้ดีแปลเปลี่ยนความผิดหวังให้กลับมาเป็นพลังมองสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นเป้าหมายสูงสุดในการเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นต่อไป ถามว่า ผมเจ็บช้ำน้ำใจไหม ผมเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ผมไม่ได้โกรธทักษิณ ผมเจ็บช้ำน้ำใจที่ข้าราชการตำรวจหรืออัยการ หรือแม้กระทั่งศาลบางท่าน ที่ไม่ได้เห็นการตายของประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อให้ทักษิณกลับมาวันนี้ มายอมรับผิด มาสำนึกผิด ตำรวจที่ฆ่าประชาชน ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในรัฐบาลชุดนั้น ซึ่งอยู่เบื้องหลังการสั่งการ ยกฟ้องหมด มิหนำซ้ำ อัยการก็ยังไม่ยอมอุทธรณ์ ถ้าถามว่าผมเจ็บตรงไหน ผมเจ็บใจตรงนี้ ความยุติธรรมที่เราต้องการ ผู้หลักผู้ใหญ่หายไปไหนหมด ได้รับการยกฟ้องทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับอัยการ และเกิดอะไรขึ้นกับผู้พิพากษาที่พิพากษาไปอย่างนั้น นายสนธิกล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ